อย่างเมื่อวานเนี่ยหัวข้อที่เราจะคุยกันเรื่องแรกก็คือ สวัสด
สปปีลาวสบายด
สบายดีสบายดีสบายดีครับสบายดี
ีสบายดีไหมคะ <chuckles> สบายดีคือสวัสดีของลาวอันเนี้ยอยากรู้เพราะว่า
นะครับ เออใช่
เฮียโต้งได้ร่วมทริป
ใช่
เราก็เลยอยากจะอาจจะแบบว่ามีมุมเล่าที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเล่าในรายการอื่นเนาะเป็นไงคะนี่คือทริปแรก
ใช่ใช่ใช่ ทริปแรกของท่านนายก
สำหรับท่านนายกในตำแหน่งนี้
ที่ไปเยือนต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับที่ไปเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเขาก็โอ้โห
อย่างเป็นทางการ ไปแบบเต็มคณะมากนะของเราคือมีทั้งพาณิชย์ทั้ง
เต็มคณะและโปรโตคอล พี่โบต้องไปดูฝั่งลาวอะว่าเราเต็มคณะนะลาวนี่จัดเต็ม
อ่า เขาเต็มกว่า <chuckles> เหรอ
ลาวนี่จัดเต็มประเภทปิดถนนเลย
อื
ปิดถนนปิดถนนแล้วก็แบบ
ม ให้เกียรติมาก
ให้เกียรติมากแล้วก็แบบว่าคนดูสองข้างทางคนออกมาถ่ายรูปตลอด
โอ้
ที่พวกผมนั่งรถตู้ไปนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปถึงคนก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรตลอดแล้วเขาให้เกียรติเรามากให้เกียรติเรามากเราไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีของเขา
อื ม ค่ะ
เราไปพบกับประธานประเทศเขา
อืม
นะครับ ทั้งสองที่เนี่ยนะครับทั้งท่านประธานประเทศทั้งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอันดับแรกสิ่งแรกที่ พูดถึง พระมหากรุณาธิคุณ ของสถาบันกษัตริย์
อืม อ๋อใช่เพราะว่าสถาบันเราใกล้ชิดมากกับลาว
ไทย ใช่ ใกล้ชิดมากกับทางลาวนะครับแล้วท่านก็เสด็จบ่อยนะครับแล้วก็เป็นความประทับใจของเขาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาวเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ในระดับที่ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืม
ในภูมิภาค นะครับในภูมิภาคนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ลาวเนี่ยเป็นประเทศที่เขานำเข้าของเราเนี่ยมากกว่า
มากกว่าที่เรานำอ๋อเราได้ดุล
เรานำเข้า ใช่มากกว่าที่เรานำเข้า เราได้ดุลอยู่แต่เขาก็ยังหวังนะที่จะให้มีการไปลงทุนเพิ่มขึ้น
อือฮึ
นะครับซึ่งเอาภาพรวมๆนะครับ
ค่ะ
ตลาดการค้ามูลค่าของการค้าขายของไทยกับลาวเนี่ยนะครับน่าจะประมาณสัก 4,000 ล้านมั้ง
อืม
4,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเขาก็อยากจะเพิ่มให้เป็น
ต่อปี
11,000 ล้านเหรียญ
อะฮะๆค่ะ
สหรัฐต่อปีนะครับซึ่งก็ยังไม่ถึงเป้านะยังไม่ถึงเป้าแต่เขาก็มีความพยายามแล้วเขาก็มีมาขิงเรานิดนึง
อืม ว่า
ขิงเรานิดนึงเชิญชวนเรานิดนึงบอกว่าตอนนี้ไทยเนี่ยลงทุนในลาวเนี่ยเป็นอันดับ3
อืม
อันดับ1คือจีน
ขอให้เราเพิ่มโอ้โฮเราจะไปแมตช์จีนได้เหรอ <chuckles>
ใช่ อันดับ1คือจีนอันดับ2คือเวียดนาม
ค่ะ
อันดับ3คือไทย นะครับซึ่งก็
อืมๆ
มีธุรกิจของไทยหลายอย่างนะครับแต่ธุรกิจของไทยที่แข็งแกร่งมากอยู่ในลาวเนี่ยก็คือธุรกิจธนาคาร นะครับธุรกิจแบงก์
อ้อแบงก์อะไรคะ
ก็มีหลายมีกรุงไทย
อืม
นะครับที่ไปอยู่ที่นู่นนะครับแล้วก็น่าจะมีไทยพาณิชย์ด้วยนะครับคือมีหลายแบงก์อะนะครับที่
ค่ะ อืม อันนี้คือเน้นเรื่อง การค้าเลยนะ เห็นมีเซ็น
ใช่
MOU กันหลายฉบับด้วย
ก็มีส่วนมาก MOU นี้ท่านนายกไปเป็นสักขีพยานครับ
อ๋อค่ะ
ระหว่าง Exim Bank กับธนาคารเพื่อการเกษตรของลาว
อ๋อของเขา
นะครับแล้วก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับการให้ความร่วมมือ
อื
นะครับการให้ความร่วมมือในเรื่องของการให้วัคซีนอย่างเช่นวัคซีน
มๆ เซรุ่ม
เซรุ่มขออภัยเซรุ่มพิษงูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีความร่วมมือหลายอย่างการให้ทุนการศึกษา
อื มๆๆ
นะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์75
ค่ะ
ปีไทยลาวและเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ไปนั่งกับรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
อืม
นะครับเขาก็บอกว่าสมัยก่อนเขาก็มาเรียนไทยนะ
อืม
เขาก็มาเรียนเขาจบ AIT
อ๋อ
นะครับซึ่ง
AIT รับนักเรียนอาเซียนเยอะ
ใช่ซึ่งเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีกับไทยที่บอกจัดเต็มอีกอย่างหนึ่งคือระหว่างทานข้าวเย็นอยู่
ค่ะ อืม
นะครับทานอยู่เขาบอก 2 ทุ่มปุ๊บเขาบอกเขา ต้องไปแล้ว
ไปนอน <chuckles>
ก็ถามว่าไปไหนไม่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปสนามบิน
เออ เพื่อ
ไปรอส่ง ท่านนายก
อ๋อรอส่งท่านนายกเพราะว่าท่านไม่ค้างเลยไปเช้าเย็นกลับ
ใช่ ใช่ไปเช้าเย็นกลับเมื่อคืนนี้พวกผมขึ้นเครื่องตอน 3 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
นะครับอ๋อขึ้นเครื่อง 2 ทุ่มครึ่งกลับมา
อื
2 ทุ่มเนี่ยรัฐมนตรีที่นั่งอยู่โต๊ะเดียวกันเนี่ยของลาวเนี่ยออกหมดแล้ว
มๆๆๆ อ๋อเพื่อไปเรียมเตรียมส่งเรา
เพื่อจะไปเตรียมส่งท่านนายกเรา
ขอถามเรื่องอาหารนิดหนึ่งได้ไหม
เนี่ย อาหารดี
เออเขาเลี้ยงอาหารอะไรเพราะอาหารไทยกับลาวนี่คือใกล้เคียงได้กินส้มตำหรือว่าอะไร
ถ้าผมรู้ว่าจะถามนะ
เออ <chuckles>
ผมก็จะ
เอารูปมา
ถ่ายรูปมาให้ดู
นั่นสิ
คือมื้อเที่ยงเนี่ย
ค่ะ
มื้อเที่ยงเนี่ยเป็นอาหารแบบอาหารจีนครับ
อ๋อค่ะ
มื้อเที่ยงนี่มื้อเที่ยง
อาหารเหลาแบบว่าดูเหมือนเลี้ยงดีอา
มื้อเที่ยงนี่อาหารเหลามื้อเที่ยงอาหารเหลาง่ายๆเป็นอาหารจีนนะครับเขาก็จะมีอะไร
ค่ะ
ขนมจีบ
อ๋อติ่มซำอะไรแบบนี้
ขนมจีบติมขนมจีบฮะเก๋า
ค่ะ
นะครับซุปอะไรอะ ซุปกระเพาะปลา
เออ
เป็ดปักกิ่ง
อา
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่เขาเลี้ยงเรามื้อเที่ยงนะครับส่วนมื้อเย็นเนี่ยก็ฟิวชั่น
ค่ะ อ๋อ
เปิดประเดิมมาตัดกำลังด้วยขนมปังก่อน2ก้อน
อ๋อออกแนวฝรั่งก่อน
เอาแนวฝรั่งก่อนขนมปังก่อน2 ก้อน
อา ฝรั่งเศสนิดหนึ่ง
เสร็จแล้วก็ไม่ล่ำไร อ๋อมีสลัดจานเล็กๆอีกจานหนึ่ง
ค่ะ
มีสลัดหอยเชลล์
อะฮะ
จานเล็กๆอีกจานหนึ่งแล้วก็มา main course เขาก็เป็นพาแลง
คืออะไรอะ
พาแลงก็คือพาเนี่ยหมายถึงพาข้าว พาข้าวคือสำรับข้าว พาแลงเนี่ยภาษา
อ๋อ
อีสานแปลว่า ชุดข้าวเย็น
อ๋อโอ้โฮเมื่อกี้นึกว่าอะไรเนี่ยภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่า
พาแรงไม่ใช่อ๋อคิดว่าเหมือนเมอแรงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles> เพราะว่า เพราะว่าลาวเขาก็มีประวัติไงคะอืม
พาแรงครับ
อาๆๆ
เขาก็เริ่มต้นจากมีข้าวหลาม3คำ
โอเ
แต่ข้าวหลามเขาไม่ได้แบบหวานมันเยิ้มเหมือนหนองมนนะ
อา
คืออร่อยอร่อยคนละแบบนะคือหนองมนเนี่ยคือรสชาติเข้มข้น
ค่ะ โอ้โฮหวานมันหอมอืม
แต่อันเนี้ยคือก็คือแบบเป็นข้าวหลามอ่ะ
ค่ะ
เป็นข้าวหลามแบบธรรมดาแต่อร่อย
อา ค่ะ
3คำนะครับแล้วก็วางบนจานแจ่ว
ค่ะ
มีเนื้อแดดเดียว
อะฮะ
แล้วก็มีสาหร่ายแผ่น
อา
นะครับอบกรอบนะครับ
ข้าวเหนียวมีไหมคะ
ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวนึ่งดีมาก
อืม
ข้าวเหนียวนึ่งอร่อยมาก
อือๆๆๆ
แล้วเขาก็มี อะไรอีกนะมีป่นมีแจ่วมีป่นมีไส้อั่ว
ค่ะ
มีอะไรแบบเนี้ยครับที่เรากินแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
อา ก็เป็นอาหารพื้นถิ่นแต่ว่าเน้นนำเสนอแบบพิเศษหน่อย
อาหารพื้นถิ่น ใช่ ใช่ พอจานนี้ทานเรียบร้อยใช่ไหมครับหลังจากโดนตัดกำลังมาแล้ว
ค่ะ
จานต่อไปเนี่ยเป็นไฮไลท์
อา
ไฮไลท์เลยเอาปลาหิมะมา
ปลาหิมะ
ชิ้นเท่าเนี้ย
อืมของแพง
ชิ้น โอ้ใหญ่ชิ้นใหญ่เลย
ค่ะ
ชิ้นใหญ่เลยพอเราเห็นปุ๊บเราก็เลยเห็นเลยว่า อ๋อลาวนี่เขา เรื่องอาหารการกินเขาเนี่ย
ค่ะ
เขามาเนี่ยไม่ได้ต่างไทยเลยนะ
หมายถึงว่าอะไรเน้น
เขา มาใกล้เคียงเรามากคือ
อืม
บ้านเรามีอะไรทานนะ
เขาก็มีเหมือนกัน
บ้านเขามีอะไรฉะนั้นเราถ้าเราจะบอกว่าคนทำร้านอาหารนี่หยุดพัฒนาตัวเองนี่ไม่ได้นะ
อ๋อโอเคเข้าใจ
คือไอ้ของแบบนี้มันทันกันนะ ของแบบนี้มันทันกันนะทั้งเรื่องวัตถุดิบทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ตอนแรกที่ถามก็ไม่ได้กะว่าจะได้รายละเอียดมากขนาดเนี้ยนะ
มาถามผมไง
แต่ <laughs> เรื่องกินนะขอให้บอกไม่ใช่แค่คุณน่ะ
มาถามผมไง ถามผม ถามผมก็หิวข้าวเลยเออ
คนทั้งพรรคคุณน่ะ <chuckles>
อืม
เรื่องกินเนี่ยจริงจังมาก
ถ้าถามเรื่องกินเนี่ยนะ
ใช่ไหมคะ
เป็นชุดอ้าวทีนี้
อา
มันก็มีเรื่องหนึ่งแน่นอน ที่คนต้องอยากถาม
ค่ะ
ว่าเวลาไปลาวอย่างเงี้ย เรามีคุยกันเรื่องสแกมเมอร์ไหม
อืม
เรามีคุยกันเรื่องค้ามนุษย์ไหม
อืม
เรามีคุยกันเรื่อง ยาเสพติดไหม
ค่ะ
นะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกเนี่ยยกประเด็นเนี่ยขึ้นมาเป็นประเด็นต้นๆเลย
อ๋อโดยเฉพาะยาเสพติดมันสามเหลี่ยมทองคำเรื่องอะไรตรงนี้
ใช่คือก็ต้องมาดูว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยาเสพติดเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเข้ามามากทางภาคเหนือ
อืม
พอตอนหลังเนี่ยกลายเป็นว่าเข้ามามากทางภาคอีสาน หมายความว่าจากแต่ก่อนเนี่ยเข้ามาสองประเทศ
อืม ค่ะ ทางประเทศทางซ้ายทางพม่า
ทางพม่า กลายเป็นว่า มีการส่งผ่าน มาอีกประเทศหนึ่งเพื่อที่จะข้ามมาตามลุ่มน้ำโขงตามอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ ตอนนี้ไทยเนี่ยก็ทำสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยไป4แห่งแล้วนะครับ 5แห่งแล้วก็กำลังจะเปิดแหล่ง
อืม อืม
แห่งที่5 นะครับคาดว่าจะเปิดภายในวันเดือนธันวา
ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็น่าจะประมาณนู่นนะแถวๆ25 ธันวา
อืม อันนี้ก็ช่วยเรื่องการขนส่งสินค้า
ช่วยเรื่องการขนส่งเรื่องการท่องเที่ยวคือแน่นอนประเด็นเรื่องพวกนี้มันจำเป็นจะต้องไปคุย
ค่ะ อื
เพราะว่าลาวเนี่ยเป็นทางผ่านสำคัญ
มๆ
ที่จะไปเวียดนามไปจีน
อื
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรนะ
มๆ
ลาวจะไปออกทางเวียดนามหมด
อื
เราจะไปออกทางเวียดนามหมดเพราะเวียดนามก็ออกทะเลได้
ม โอเคดังนั้นเราก็ต้องดึงมาทางนี้
ดังนั้นการเจรจาเพื่อจะดึงมาให้มาได้เนี่ยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการไปพัฒนาทางหลวงหมายเลข12 นะครับที่พาดผ่านลาวไปขึ้นไปถึงจีนมันก็ต้องมีการพัฒนาระบบราง
อืม ค่ะ อือ
นะครับซึ่งมาจากลาวได้มาจีนได้แล้ว
ฮึ
ก็มีการพูดคุยกันว่า ระบบรางบางระบบเนี่ยของเขาเนี่ยตอนกลางวันขนคนตอนกลางคืนขนของ
อืม
อย่างเงี้ยก็มีการพูดคุยกัน
อืมก็อยู่ในเส้นทาง Belt and Road ของจีนด้วยใช่ไหมคะเข้าใจว่าเป็นการหารือแบบเต็มคณะ
ใช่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  เต็ม
แบบเต็มจริงๆอันเนี้ยเล่าบรรยากาศนิดนึงเพราะว่า
เต็ม เต็มแบบ
agenda มันเยอะมากถูกไหม
เยอะมากคือตอนแรกเนี่ยท่านนายกก็คิดว่าอ่ะน่าจะพูดกันคนละรอบ
ค่ะ
ท่านนายกก็เปิดประเด็นไป เปิดประเด็นไปก็คิดว่าจะมีประเด็นคนละรอบพูดเรื่องความมั่นคงพูดเรื่องเศรษฐกิจพูดเรื่องสังคม
อืม ค่ะ
เป็นรอบๆรอบๆไปแต่ปรากฏว่าท่านนายกเปิดปุ๊บ
อืม
ทางท่านนายกลาวก็ใส่มาชุดใหญ่เลย คือใส่ข้อมูลมาเต็มที่เลยเตรียมมา
อืมคือตั้งใจเตรียมรายละเอียดมาเพื่อให้แบบว่าโอ้โหได้คุยเรื่องไหนต้องปิดดีลเรื่องนั้นไปเลย
เต็มที่เลย ใช่แล้วก็ท่านนายก ก็ไปชุดใหญ่เหมือนกัน
อืม
ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดพูดถึงเรื่องสแกมเมอร์พูดถึงเรื่องการค้ามนุษย์นะครับท่านนายกเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้คุยกันบอกว่าต้องขอให้ลาวเนี่ย มาช่วยเราในเรื่องของการจับกลุ่ม
อืม อือฮึ อืม
เรื่องพวกนี้ด้วยโดยที่รัฐบาลไทยเนี่ยยินดี ที่จะสนับสนุนงบประมาณ
อืม อื
แล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนกำลัง
ม อืม
ยินดีที่จะสนับสนุนโนว์ฮาว
อืม
ในการให้ประเทศลาวเนี่ยไปช่วยสกัดจับ นะครับพวกยาเสพติดด้วยในเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยก็มีการคุยกันว่าต่อไปเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะต้องมีการแชร์ข้อมูลกัน
ค่ะ อืม
แชร์ข้อมูลกันในเรื่องของสแกมเมอร์
อืม
ท่านนายกบอกว่าขอให้ทางลาวเนี่ยได้แต่งตั้งหน่วยงาน ที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
อืม
และทำงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำงานร่วมกัน คือต้องทำความ
คล้ายๆกับคณะที่ท่านนายกเพิ่งตั้งขึ้นในเมืองไทยอย่างนั้น
ใช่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 ก็คือคณะนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าที่บูรณาการ
อืม ค่ะ
ทุกฝั่งเพราะว่าต้องเรียนนะครับว่าในระบบราชการเนี่ยต่างคนต่างทำ
อือฮ
ต่างคึนต่างทำทำหน้าของฉัน ฉันทำหน้าของฉันอย่างกระทรวงศึกษา
อืม อืม
กระทรวงศึกษาก็ทำแบบหนึ่ง
อืม
โรงเรียนของสังกัดท้องถิ่น
ค่ะ
ก็จะทำอีกแบบหนึ่ง
อืม
สพททำแบบหนึ่ง
ค่ะ
สกรก็จะทำแบบหนึ่งอันนี้คือธรรมชาติ
อา จึงต้องมีตัวเชื่อม
ที่เราได้เห็นมันจึงจำเป็นจะต้องมีตัวเชื่อม
อืม
เพื่อให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยทำงานด้วยกันได้